ສະຫວັດດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ແລະ FC ເບິດສຸຜູ້ສຸຄົນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ກໍມາອັບເດດເນາະ ພາຍຸກໍເຂົ້າມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສ່ວນເຂົ້າໃນນາກໍບໍ່ທັນແລ້ວເນາະ ດຽວຊິໃຫ້ພີ່ນ້ອງໄປເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ ຕົກແຮງພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາຍຸ ວັນທີ 27 ເນາະ ມື້ນີ້ 27 ຫາ 28 ເພິ່ນວ່າຊິຕົກ ສ່ວນເຂົ້າບ່າວສຸກກະບໍ່ທັນໄດ້ອັນນີ້ເນາະ ແລ້ວຊິມາໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງ ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກ່ຽວເຂົ້າບໍ່ທັນແລ້ວ ຍັງ 4 ໄຮ່ເອງເນາະພີ່ນ້ອງ ເຫັນບໍ່ ຂ້າງຫຼັງ ຂ້າງຫຼັງພັດວ່າ <laughs> ຫົວໜ້າພີ່ນ້ອງ ເອີ້ນວ່າຫົວໜ້າ ນີ້ກໍຄືກອງເຂົ້າບ່າວສຸກເນາະ ຫາກັນຕົກຂອງເຊົ້ານີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ເຊົ້າຂອງມື້ນີ້ເນາະ ບ່າວສຸກກໍຫາກັນຕື່ນ <laughs> ເຂົ້າບໍ່ທັນໄດ້ມັດກໍຫຼາຍ ນີ້ກໍຄືກອງເຂົ້າບ່າວສຸກເນາະ ເພິ່ນຈະໃຊ້ວິທີແບບວ່າກອງໄວ້ໄຮ່ນາຈັ່ງຊີ້ເດີ້ພີ່ນ້ອງ ຖ້າຖາມວ່າຈະປຽກບໍ່ ຄັນຕົກແຮງກໍປຽກພີ່ນ້ອງ ถ้าว่าคันตกแบบอันนี้เราก็สิพอควัดห้องจั่งซี้เนาะ ให้น้ำมันมาหงอยู่จั่งซี้พี่น้อง เพิ่นจะมีเทคนิคกองเนาะ คือว่าเอาหมากมันเข้าในพี่น้องเห็นบ่ เบื้องนี้เป็นเบื้องอิหยังวะ กลางมันออกมานอก นี่พี่น้อง พวกอยู่ใน มันจะบ่เปียก เวลาน้ำถือมันจะบ่สอดดอกพี่น้อง มันก็จะไหลลงมาพี่เด้อเห็นบ่ ไหลมาข้างนอกเลย ส่วนพื้นก็น่าจะเปียกแต่แถวนอกแถวแคบหม้องจั่งซี้เนาะพี่น้อง แคบหม้องนี้ เห็นบ่ น้ำมันไหลลงมาเลยพี่น้องเอ้ย ไผก็บ่ได้ลงเกี่ยวแล้ว พุ่นกองข้าวหลาย ส่วนที่บ่ได้มัดก็หลายพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งส่วนนี้กัน ว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใดแก้ วิธีแก้จั่งใดเวลาฝนตกเนาะ <laughs> เฮ้ย ส่วนบางอย่างนี่คือกองเนาะ มาเบิ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ถูกฝนตกห่ำหั้นแหละพี่น้องเอ้ย ซุมเกี่ยวแล้วเนาะ เกี่ยวแล้วนี่ก็บ่ได้มัดว่าซั่นซะ <laughs> ถ้าฝนเซาแล้วก็ถ้ามันแห้งเนาะ เราก็จะมัดอีกเทื่อ มันก็จะค้างอยู่ในตอเฟืองพี่น้อง แต่ว่าพายุนี่เพิ่นว่าเป็นพายุอิหยังวะ พายุไต้ฝุ่นบ่ เห็น FC เพิ่นฝากมาบอกมาเตือนเนาะ เพิ่นเป็นห่วง <laughs> ย้านเกี่ยวข้าวบ่แล้ว เดี๋ยวพี่น้อง ข้าวซุมนี้ก็เป็นข้าวที่แบบว่าตัดแล้วเนาะ มันบ่ทันแห้งว่าซั่นซะ ນີ້ເຂົ້າບ່າວສຸກກໍຍັງສີ່ໄຮ່ເດີ້ ໜຶ່ງ ສີ່ນັບໃຫ້ເບິ່ງ ສອງ ສາມ ສີ່ ເປັນໄຮ່ໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທີ່ບໍ່ທັນມັດທັນເກັບກ່ຽວ ບໍ່ທັນໄດ້ເກັບກໍຍັງສອງໄຮ່ ສາມໄຮ່ເນາະພີ່ນ້ອງ ເຄິ່ງໄຮ່ ໜຶ່ງ ສອງ ສາມ ກໍມາອັບເດດອັບແຈ້ງໃຫ້ FC ເບິ່ງເນາະ ວ່າຝົນຕົກ ເຂົ້າເປັນຈັ່ງໃດ ເຫັນຫຼາຍຄົນຖາມມາກໍວ່າແລ້ວແລ້ວບໍ່ ເຂົ້າແລ້ວແລ້ວບໍ່ ຍັງພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍ້ອນຝົນນີ້ແຫຼະ ຢ້ານຝົນ ສາມມື້ມາມັນບໍ່ແດດເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍບໍ່ໄດ້ກ່ຽວ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວເต็ມທີ່ວ່າຊັ້ນຊະ ກ່ຽວໜ້ອຍໜຶ່ງ ໃກ້ຊິແລ້ວແລ້ວລ່ະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມືດເບິດທີບໄດ໋ ຟັງເບິ່ງຕອນເພນຫາມື້ອື່ນເນາະ ເຂົາເຈົ້າວ່າຮອດວັນທີ 27 28 ຕາມເບິ່ງຂ່າວຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ພາຍຸໂປໂລດິ <laughs> ບໍ່ເວົ້າດີກວ່າພີ່ນ້ອງ ມັນຊິຜິດຊື່ ຊື່ພາຍຸ ເບິດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ສ່ຳນີ້ລະ ມາອັບເດດຂ່າວເນາະວ່າພາຍຸເຂົ້າພີ່ນ້ອງເອີຍ <sighs> ມື້ນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ລົງ ນອນ <laughs> ນອນ ນອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ນອນ ນອນແນວນີ້ ດີจังหนึ่ง น้องงอนี่ว่าถ่ายอิหยังเฮ้ย ฮะ ถ่ายพายุเข้า ถ่ายอิหยัง
นี่ ถ่ายคลิปขอโทษ FC
ฮะ
ละ
ขอโทษเดียว
คลิปลามาอันนี้
ไปกินพิซซ่าฮะ โอ้ยสิเป็นอิหยังเด้
ขอโทษเลยไหม
หวี เฮ็ดหยังกิน
ป่นกบสบายดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ปนกบ
ดราม่าพิซซ่าเนาะ
สบายพิสารแล้ว
แม่น
บ่มีไผได้เบิ่งอันนั้นหั้นนะตอนน่ะฮะ
ขอ โทษนำหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ไผก็ลืมไปพี่น้องเอ้ยแบบว่าจักจั่งใดหั้นนะตอนน่ะก็ลืมก็อันนี้ก็
งกจับรถนำสิไปนะโน่แดไปก็ได้ แนวเฮ็ดได้
แบบว่าบ่ได้สังเกตเนาะ
หลายๆขอโทษหลายๆ
ขอโทษหลายๆเด้
ได้บ่ได้
อพ่อแม่พี่น้อง
เด้อ
สังเกต
บ่มีไผเห็นพอดีเลยพอดีเพราะว่าคิดเรื่องใหม่ดี
เอา เอาก็บ่เห็นเนาะมาเบิ่ง
มันก็เป็นความคิดนี่แหละพี่น้อง
เบิ่งคลิปก็เสียใจหลาย
สร้างมัน
ผิดอะไรหั่นแหละ
ได้กินเบิดซุคนอยู่ ให้กินทีหลังก็ได้กินส่ำกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ
หาได้กินเบิดทุกคน
อีแม่เลาสิเฮ็ด
สิป่นก้นโกบใส่หน่อไม้ส้ม
อันนี้กิน ในวันฝนตกนะพี่น้องเอ้ย
เขาจักมื้อเด้นี่
สองมื้อเฮ้ย
พอ สองมื้อ
ลอง
27ฮอด 28
เอามื้อนี้เท่าไหร่
27
อ้าวกูรู้ว่าแต่ว่านี่เจ้าเจ
มื้อนี้28
28บ่
อ่า
<laughs>
<laughs> มื้อนี้วันที่28เด้อพี่น้องข้อยบอกผิด
คือเจ้าแก่
คันตกสองมื้อข้าวเราสิบ่เปียกบ่แม่
เปียก เปียกกับป้าไปทางนี้เจ้าคนเจ้าอย่างนั้น ฝนเช้าถึงแล้ว
คนบ่คือคนเก่า
ตัวนี้มันบ่เปียกตัวเฮากองมันบ่เข้าไปดอก แต่ตัวเฮากะ เปียกเบิ้ลเฮากะได้ตากก็คือให้มันแดดมันแห้งเอง
แม่บ่ลวกผักบ่
บอกว่ามัน
โลก
ฝนก็ตกแบบยิบๆยับๆเนาะพี่น้องบ่ได้ตกแบบแห้งแบบอ้าลงมาเดียว
หมอไฟฟ้านี่เหรอ
เนาะฝนตก
กินพิซซ่า โอ้ย
กินพิซซ่าเทื่อเดียวกับพิซซ่าแต่นอกแนวว่าเคยกินแม่ เคยกินจักเทื่อ
ซื้อมาให้กินกับพิษเนาะพี่น้องเอ้ยบ่ให้กินกับพิษให้กินกับพิษ
โอ้ ยขอโทษขออภัยแม่บ่เคยกิน ก็ได้งงมีแต่ความเพ้อไปหันใจลอย
ให้กินซ่ากับพิษเนาะพี่น้องเอ้ย จักไรว่า
ขอโทษขออภัย น่าหัวก็ได้กินพิซซ่าครั้งเดียว เป็น เป็นหน่อไม้ส้ม ป่นกบ
ป่นกบใส่หน่อไม้ส้ม โอ้ยกะสิเบิดส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย มาอัปเดตให้ท่านผู้ชม FC ได้รู้เนาะว่า ฝนได้ตกในวันที่28พี่น้องเอ้ยข้าวก็เปียก เปียกแต่โตบ่ทันกู้เนาะ ตัวกู้แล้วก็บ่ได้เปียกพี่น้องเห็นบ่ในกล่องฮะ มันบ่ได้เปียกเด้อ แต่ว่าคันตกแบบท่วมไร่นานี่ก็เปียกแล้วพี่น้อง <laughs> ไปพี่น้องเจอกันคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวสุขหน่อยเด้อเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง บ๊ายบาย